นารูโตะนั้นจะมีจักระตกค้างแบบกรณีของคินคาคุกินคาคุไหมแล้วคุรามะที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งล่ะจะได้กลับเข้ามาอยู่ในร่างนารูโตะเพื่อให้นารูโตะนั้นเป็นพลังสถิตร่างเก้าหางได้อยู่อีกไหมทั้งสองกรณีนี้มีโอกาสเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนลองฟังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับก็ยังคงเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับกับการที่คุรามะนะจิ้งจอกเก้าหางในตัวนารูโตะเนี่ยลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับนารูโตะในวันนี้ครับไม่มีจิ้งจอกเก้าหางครับแต่ก็ยังมีคำถามตกค้างนะครับแล้วก็แนวคิดต่างๆนะครับว่านารูโตะนี่ครับจะสามารถใช้โหมดเก้าหางได้อยู่ไหมครับหรือว่าแนวคิดต่างๆนะครับว่านารูโตะเนี่ยจะได้คุรามะกลับมาอยู่ในร่างกายตัวเองบ้างไหมครับก็จะเป็นเหล่าแฟนๆนารูโตะนะครับได้มีการคอมเมนต์มาสอบถามด้วยนะครับแนวคิดแรกนะครับนั่นก็คือนารูโตะนั้นจะมีจักระของเก้าหางตกค้างอยู่ในตัวนารูโตะไหมและถ้านารูโตะมีจักระตกค้างอยู่นะครับจะทำให้นารูโตะเนี่ยเหมือนกับเป็นพลังสถิตร่างครับแล้วก็ยังใช้พลังของเก้าหางได้บ้างอยู่ไหมครับก็คือมีคนถามว่ากรณีของคินคาคุกับกินคาคุนะครับที่เคยเข้าไปอยู่ในร่างของเก้าหางนะครับแล้วก็แบบแดกเนื้อเก้าหางไปนะ ไอ้สองพี่น้องกินคินนะครับพอแดกเนื้อเก้าหางไปเนี่ยทำให้พวกเขานะครับมีจักระของเก้าหางในตัวด้วยนะเออในตอนที่ปรากฏตัวมาในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นะครับเราก็จะเห็นว่าเจ้าคินคาคุนะครับเคยใช้พลังของเก้าหางให้เราเห็นด้วยนะครับตัวใหญ่เบ้อเร่อน่ากลัวมากนะครับยังกับพลังสถิตร่างกันเลยทีเดียวนะแต่สำหรับกรณีนี้ครับถ้าพูดถึงนารูโตะนะครับน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะอย่างที่คุรามะเขาบอกนะครับว่าการที่ใช้โหมดบาริออนนะครับจักระของคุรามะนะครับก็โดนเผาผลาญซะหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับมันก็เลยเป็นเหตุให้คุรามะนี่ครับแหลกสลายหายไปจากร่างนารูโตะนะครับมันเรียกว่าจักระมันหมดเกลี้ยงนะครับเออจากร่างนารูโตะนะก็คงจะไม่ได้มีจักระของเก้าหางจักระของคุรามะนะครับตกค้างอะไรในร่างกายของนารูโตะแล้วนะครับมันก็เป็นฉากการจากลาการสั่งลาอย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับกรณีของคินคาคุแล้วก็กินคาคุนะครับที่เคยกินเนื้อเก้าหางแล้วก็แบบไม่ใช่พลังสถิตร่างก็จริงอยู่นะแต่ก็มีจักระเก้าหางตกค้างอยู่ในตัวนะครับก็ดีแบบนี้ครับไม่น่าจะได้เกิดขึ้นกับนารูโตะนะครับส่วนอีกประเด็นนึงครับมีคนถามมาเหมือนกันครับว่าแล้วเก้าหางอีกครึ่งนึงล่ะเออตอนนี้เก้าหางในตัวนารูโตะเนี่ยก็คือแบบจากลานารูโตะไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเก้าหางเนี่ยมันมีสองครึ่งไม่ใช่เหรอเออมีครึ่งหยินครึ่งหยางนะครับเก้าหางอีกครึ่งนึงล่ะจะได้กลับมาอยู่ในตัวนารูโตะไหมนะครับถ้าเกิดว่ากลับมาอยู่ในตัวนารูโตะได้นะครับนารูโตะก็จะเป็นพลังสถิตร่างสุดแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับโหมดเก้าหางก็ยังอยู่นะก็จะเทพโหดสัตว์รัสเซียอะไรกันไปครับแต่ต้องบอกครับว่ากรณีแบบนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าไอ้เก้าหางที่มันอยู่ในตัวนารูโตะนะครับมันเป็นเก้าหางที่เป็นการรวมเก้าหางหยินหยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเก้าหางร่างสมบูรณ์นะครับที่มีจักระขั้นมหาศาลขั้นสูงสุดแล้วนะก็นะครับไม่เหลือนะครับไม่ว่าจะคุรามะหยินคุรามะหยางนะครับไปกันทั้งคู่นะครับเพราะไอ้ตัวที่อยู่ในตัวนารูโตะมันก็แบบเป็นร่างรวมที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับขอเท้าความสั้นๆนะครับคือเดิมทีนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่เนี่ยเขาใช้คาถาปิดผนึกซากอสูรเก้าหางหยินไว้ในร่างกายของเขาครับส่วนเก้าหางหยางนั้นก็จะถูกผนึกอยู่ในตัวนารูโตะนะครับแล้วพอมาในสงครามโลกครั้งที่สี่นะครับเราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าทั้งพ่อทั้งลูกนะต่างคนต่างเป็นพลังสถิตร่างด้วยกันทั้งคู่นะคุรามะหยินนั้นก็จะออกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับส่วนคุรามะหยางในตัวนารูโตะเนี่ยก็จะออกแนวสีส้มๆหน่อยนะครับตามโทนสีหยินหยางนะครับหยินเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับหยางเนี่ยจะเป็นสีขาวนะจนนารูโตะนะครับโดนมาดาระดึงเก้าหางหยางออกจากตัวไปครับตอนนั้นนารูโตะก็แบบโอ้ยล่อแร่จะตายเอานะครับก็เลยมีการยื้อชีวิตนารูโตะนะครับด้วยการที่โฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับเขาได้ทำการส่งมอบคุรามะหยินนะครับไปใส่ในตัวนารูโตะนะครับก็เลยทำให้พลังสถิตร่างอย่างนารูโตะนะครับผมไม่ตายนะครับตอนนั้นก็คือต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกันไปนะครับจัดการคางูยะได้แล้วนะครับโดยที่ตอนนั้นครับนารูโตะเนี่ยเขาได้ใช้พลังของคุรามะหยินที่อยู่ในตัวเขาด้วยครับแต่พอมาในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับนารูโตะต่อสู้กับซาสึเกะครับซาสึเกะใช้ซูซาโนะโอะนะครับเป็นภาชนะในการดูดซับจักระของสัตว์หางทั้งเก้าตัวมาไว้ในซูซาโนะโอะนะครับตอนนั้นก็แบบพลังระดับเซียนหกวิถีนะครับก็ได้นะครับว่าคุรามะหยางนะครับไอตัวสีส้มๆนะครับก็โดนซาสึเกะผนึกแล้วก็โดนดูดจักระมาด้วยเหมือนกันครับตอนนั้นนารูโตะเนี่ยก็ยังใช้คุรามะหยินนะครับในการต่อสู้กับซาสึเกะอยู่ครับแต่พอต่อสู้กับซาสึเกะเสร็จแล้วนะครับคุรามะหยางก็ถูกปลดผนึกนะครับกลายเป็นอิสระอะไรกันไปครับและในตอนนั้นแหละครับที่คุรามะหยางครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลือกที่จะกลับเข้ามาอยู่ในร่างกายของนารูโตะเหมือนเดิมครับก็ทำให้จิ้งจอกเก้าหางทั้งหยินและหยางนะครับรวมเข้าเป็นหนึ่งนะครับนารูโตะก็จะแบบมีพลังจักระเก้าหางที่แบบมันสุดยอด full power มากๆนะครับก็นั่นแหละครับผมก็เท้าความให้นะครับเผื่อใครยังงงๆนะยังมึนๆนะครับว่าในตอนนั้นมันมีสองตัวสลับกันไปสลับกันมานะครับอาจจะงงๆนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ได้นะครับผมเออในตอนที่มันจบภาคนารูโตะนะครับเอาเป็นว่านะทั้งหยินและหยางนั้นรวมกันเป็นหนึ่งกลับไปอยู่ในร่างกายของนารูโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้ครับคุรามะตัวสมบูรณ์นะครับที่มีทั้งหยินและหยางเนี่ยก็หายไปจากร่างนารูโตะแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมก็ไม่ต้องมาลุ้นอะไรกันแล้วนะครับว่านารูโตะจะไปตามหาอีกครึ่งนึงไหมอีกครึ่งนึงจะกลับเข้ามาอยู่ในร่างนารูโตะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับกรณีแบบนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการคลายข้อสงสัยนะครับว่ากรณีแบบคินคาคุกินคาคุจะเกิดขึ้นกับนารูโตะไหมนะครับหรือว่า คุรามะอีกครึ่งหนึ่งนะครับจะกลับมาอยู่กับนารูโตะไหมนะครับก็ทั้งสองกรณีนะครับดูจากเนื้อเรื่องนะครับตามความสมเหตุสมผลแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นเองครับส่วนในอนาคตภายภาคหน้านะครับจริงๆแล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าบางคนก็มองว่าคุรามะคือตายสนิทแล้วครับแล้วก็คงไม่โผล่มาแล้วล่ะนะบางคนก็มองว่าความเป็นสัตว์หางนะครับคงต้องกลับมาเกิดใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์หางที่จะเวียนว่ายตายเกิดอะไรกันไปนะครับก็ส่วนเรื่องตรงนั้นนะครับว่าคุรามะจะเป็นยังไงนะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีนะตามเนื้อเรื่องของโบรูโตะอะไรกันไปนะสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ